สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ โดยภาพรวมนะฮะรวมทั้งสมเด็จพระเทพเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของความ เป็นสถาบันพระมหากษัตริย์ของราชวงศ์จักรี ที่ตั้งตั้งแต่ตั้งกรุงรัตนโกสินทร์มานะครับ ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้และเป็นหลักของบ้านเมืองนะครับ แล้วก็ความเป็นชาติเนี่ยก็มีผืนดิน มีสถาบันพระมหากษัตริย์ มีประชาชนนะครับ มีประชาชนทุกหมู่เหล่าเนี่ยรวมกันเป็นชาตินะครับ เพราะฉะนั้นแบ่งแยกไม่ได้นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากแล้วก็ การกระทำของ คุณตะวัน คุณพรรคแล้วก็พรรคพวกนะฮะแล้วก็ผู้หนุนหลังนะครับทำจนเคยชินนะฮะ แล้วก็คิดว่าไม่มีใครทำอะไร เห็นประชาชนส่วนใหญ่เป็นไทยเฉยนะครับ แต่ตอนนี้ปีหกเจ็ดแล้วนะครับ ประชาชนไทยส่วนใหญ่ ที่มีความจงรักภักดีอยู่ในหัวใจเนี่ยเขาไม่ใช่ไทยเฉยแล้วนะครับ เขาตื่นนะครับจากยักษ์หลับมาเป็นยักษ์ตื่นกันแล้ว แล้วก็ตื่นกันทุกหัวละแหงแล้วนะครับ ตื่นจนรัฐบาลเนี่ยต้องทำงานให้ทันใจ กับพี่น้อง ประชาชนที่จงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่ออกหมายจับวันนี้ พฤติกรรมของตำรวจที่ไปจับวันนี้ก็ดูสุภาพเหลือเกินนะฮะ ที่คุณตะวันหรือตะวันเนี่ยกระทำการต่อองค์สมเด็จพระเทพเนี่ยไม่มีสุภาพเลยนะครับ อ้างว่าเสียภาษี ต้องได้ใช้ถนนเท่าๆกันนะดูอ้างนะครับ นี่คือเด็กนะฮะไม่ใช่เด็กแล้วยี่สิบแล้ว ทะลุนิติภาวะแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ผมมองว่า ลัทธิเนี้ยมันเป็นลัทธิการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ หรือล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเป็นลัทธิเลยนะฮะเป็นลัทธิซึ่ง ตอนนี้กำลังซึมซับไปยังเยาวชนตั้งแต่อายุสิบกว่าจนถึงอายุประมาณ ยี่สิบสามสิบ แล้ว แล้วก็แพร่พันธุ์ไป หลายล้านคนแล้วณปัจจุบันนี้นะครับก็เป็นเพราะว่ารัฐบาลเนี่ย ปล่อยปละละเลย กันแบบสุดๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น ปล่อยให้มีเว็บหมิ่น นะฮะเว็บหมิ่นในหลวง เว็บหมิ่น พระราชวงศ์นะครับ ปล่อยให้มีพรรคการเมือง ที่ล้มสถาบันนะครับแล้วยังไม่ดำเนินการนะครับปล่อยให้มีแนวร่วม ทุกระดับ ในการล้มล้างสถาบัน พระมหากษัตริย์ ตอนนี้มันมีทั้งในประเทศนอกประเทศนะครับโซเชียลมีเดีย เป็นกองทัพ ไอ โอ มีครบวงจร ทุกทั่วหัวละแหงแล้วร่วมมือกับต่างชาติเป็นระบบนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าประเทศไทยปล่อยอย่างนี้ต่อไปผมเชื่อว่ามันไม่ไหวแน่ๆ ผมจึงตั้งหัวข้อไว้ว่า มันถึงเวลาแล้วที่ต้องเด็ดขาด กับขบวนการพวกนี้เพราะถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยความเป็นชาติไทยความเป็นราชอาณาจักรไทย ที่มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย พอศหนึ่งพันเจ็ดร้อย จนถึงปัจจุบันเนี่ยแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ปีเนี่ย มันจะล่มสลายไปเพราะกระบวนการเหล่านี้ ที่รับทุนจากต่างชาตินะครับร่วมมือกับต่างชาติต้องการเปลี่ยนระบอบพระมหากษัตริย์ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขล้มล้างระบอบเก่าแล้วเปลี่ยนเป็นระบอบประธานาธิบดีหรือระบอบอื่นที่กลุ่มบุคคลเหล่านี้ต้องการนะครับเพราะฉะนั้น ผมขอเชิญชวนนะครับ ประชาชนชาวไทยนะฮะ ที่ทนไม่ได้กับการกระทำแบบนี้นะครับให้ตื่นนะครับเมื่อตื่นแล้วเนี่ยในแต่ละจังหวัด ในแต่ละอำเภอ ในแต่ละสาขาอาชีพนะครับแสดงตนให้ชัดว่าเราไม่ต้องการระบอบที่พรรคการเมืองพวกนี้ต้องการเปลี่ยนให้เป็นนะครับ และเราไม่ต้องการเยาวชนคนรุ่นใหม่แบบนี้ ที่จะทำให้บ้านเมืองต่อไปในอนาคตไม่เข้มแข็งนะครับสถาบันพระมหากษัตริย์เรา ยืนอยู่ได้ทุกวันนี้ประเทศเรายืนอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งทรงวางรากฐานทรงขยายอาณาเขตนะครับ ทรงไปตีมานะครับ จากต่างประเทศนะฮะจนเราได้เอกราชมา ทรงขยายอาณาเขต แม้เราจะเสียอาณาเขตเมืองประเทศสลาดไปกว่า หกแสน ตารางกิโลเมตรก็ตามแต่เราก็ยังเหลือเยอะนะฮะ ก็เหลือเยอะเพราะว่าการไถ่ถอน แผ่นดินไทยมาจากเงินของสถาบันพระมหากษัตริย์ส่วนใหญ่ หรือร้อยละ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าซึ่งมีหลักฐานชัดเจน แจ่มแจ้งอยู่แล้วนะครับที่ท่าราชวรดิตนะครับเงินถุงแดงนะฮะตามประวัติศาสตร์ไม่มีใครโกหกนะฮะของจริงหมดนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ห้าไปเจรจาต่างประเทศยุโรปมาเพื่อคานอำนาจกับฝรั่งเศสอังกฤษใครทำล่ะครับ ก็พระมหากษัตริย์ของราชวงศ์จักรีเป็นคนทำนะครับ นี่คือพระคุณบุญคุณอันใหญ่หลวงนะฮะ ที่ทำให้เรามีผืนแผ่นดินไทยอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับมีชาวไทยเชื้อสายจีนที่มาจากจีนพ้นทะเลมาอยู่ประเทศไทยจำนวนมากนะครับ ชาวพม่าลาวกัมพูชาเวียดนาม ต่างชาติมาอยู่ในประเทศไทยจำนวนมากจนกลืนกลายเป็นคนไทยไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมจึงเรียนไปยังพี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่เนี่ยว่าณปัจจุบันเนี่ย เราคงปล่อยให้รัฐบาลเนี่ยดำเนินการแต่เพียงลำพังในการขจัดบุคคลเหล่านี้ไม่ได้แล้วเพราะรัฐบาลพยายามประนีประนอม กับบุคคลที่ล้มสถาบัน ประนีประนอมกับเครือข่ายมวลชนทุกอย่างนะครับไปอย่างช้าๆนะครับการทำงานแบบช้าๆประนีประนอมมันก็ทำให้พวกนี้กำเริบเสบสาร แล้วก็ขยายเผ่าพันธุ์ทำให้บ้านเมืองไม่เป็นปกติสุขนะครับ เมื่อไม่เป็นปกติสุขรัฐบาลทำงานช้าก็แสดงว่ารัฐบาลมีส่วนร่วมกับขบวนการเหล่านี้ด้วยหรือไม่นะครับ ยิ่งผบตรเนี่ยผมเข้าใจว่าผบตรเนี่ย เป็นคนที่จงรักภักดีมาโดยตลอดแต่เหตุไฉนหลังจากเป็นผบตรแล้ว จากรัฐบาลชุดปัจจุบันจึงทำงานช้ามากนะครับทำงานช้ามาก จนต้องต้องทำให้ ประชาชนส่วนใหญ่ต้องมากระตุ้นนะฮะเกือบสิบวันนะฮะกว่าจะจับได้นะครับ จับได้แบบสุภาพนะฮะจับได้แบบสุภาพนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมจึง ไม่ค่อยไว้วางใจรัฐบาลชุดนี้แล้วนะครับผบตรเนี่ยยังห้าสิบ ห้าสิบนะครับ ยังเปิดโอกาสให้ทำงานต่อนะครับ ผมมองว่ามันถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลเนี่ยจะต้องจัดการขบวนการเหล่านี้ให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บหมิ่นสถาบันนะครับ ไอ โอ หมิ่นสถาบันหรือด่าสถาบันนี่แหละ ขบวนการทุนต่างชาตินะครับที่แทรกซึมมายัง เอ็น จี โอ ต่างๆ ทุนต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในขบวนการนักศึกษา ทุนต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในระบบพรรคการเมืองนะครับ มันถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลและผบตรต้องจัดการ อย่าง เข้มแข็งแล้วก็ถึงที่สุดนะครับรวมทั้งองค์กรอิสระที่มีหน้าที่อยู่ เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินแล้วว่าพวกนี้คือพวกล้มเจ้าล้มสถาบันล้มการปกครองเพราะฉะนั้น ผมจึงเรียนไปยังรัฐบาล ไปยังพี่น้องประชาชนว่าพวกเราประชาชนคนไทย กว่าหกสิบห้าล้านคน รวมทั้งข้าราชการทั้งเป็นอดีตข้าราชการข้าราชการปัจจุบัน นะครับที่มีความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และแผ่นดินไทยเนี่ย ให้เวลารัฐบาลสามสิบวันนะครับ ให้ดำเนินการพวกนี้ให้แล้วเสร็จแบบเด็ดขาดนะครับไม่ประนีประนอมแล้วนะครับ ไม่ต้องเปิดพื้นที่ให้บุคคลเหล่านี้ได้มีโอกาสในการแสดงความคิดเห็นได้แล้วนะฮะเพราะว่าบุคคลเหล่านี้เมื่อแสดงความคิดเห็นเปิดพื้นที่ไปพวกนี้ได้คืบเอาศอกได้ศอกเอาวานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้รัฐบาลทำแบบถึงที่สุดเข้มแข็งไม่ใช่บอกให้การบอกให้ส่วนราชการเนี่ยใส่ชุด สีเหลืองเนี่ยโอเคเป็นการแสดงสัญลักษณ์ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ต้องแสดงด้วยการปฏิบัตินะครับ อย่างเด็ดขาดกับเข้มงวดกับพวกขบวนการล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ล้มความเป็นชาติไทยและทำให้ชาติไทยอ่อนแอลงนะครับ เพราะถ้าพวกท่านทำไม่สำเร็จ โดยเร่งด่วนภายในสามสิบวัน ผมขอเรียนไปยังทหารนอกราชการหรือทหารผ่านศึก และทหารในราชการ นะครับแล้วก็ประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับปรึกษาหารือกันนะครับว่า ถ้ารัฐบาลชุดนี้มันทำงานให้ประชาชนไม่ได้แล้ว ก็ไม่ต้องเอามันไว้นะครับก็ไม่ต้องเอามันไว้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนรัฐบาลแล้วเราก็จัดการด้วยตัวของพวกเราเองไม่ว่าจะเป็นประชาชนและทหารร่วมมือกันนะครับเพราะถ้าเราไม่ร่วมมือกันในวันนี้ บ่อนทำลายความมั่นคงของชาติมันจะขยายเผ่าพันธุ์มากขึ้น นะครับ จนทำให้ บุคคลที่จงรักภักดีไม่สามารถที่จะอยู่ในประเทศไทยได้นะครับดังนั้น การประนีประนอม ไม่ใช่ทางออกที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วต้องเด็ดขาด ถึงที่สุดนะฮะต้องเด็ดขาดเพื่อความมั่นคงของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของแผ่นดินแผ่นดินไทยกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่หลงเหลืออยู่นะครับ นั่นคือสิ่งที่จำเป็น แล้วก็รัฐบาลเองจำเป็นที่จะต้องกำจัด บุคคลที่ล้มเจ้าให้สิ้นซาก ไม่ว่าจะเป็นตามกฎหมาย ด้วยการยิงเป้าเพราะพวกนี้เป็นกบฏหรือไม่ก็จับติดคุกนะครับแต่ถ้า มันอยู่ไม่ได้ก็ต้องเนรเทศออกไป เพื่อสร้างความผาสุกให้กับประชาชนกว่า หกสิบห้า ล้านคนส่วนใหญ่นะครับ และขอความร่วมมือไปยัง มหาวิทยาลัยนะครับที่รับนักเรียนนักศึกษาเข้าไปในมหาวิทยาลัย สิ่งแรกที่จะรับนักศึกษาเข้าเรียนได้คือหนึ่งต้องจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และแผ่นดินไทย นะครับไม่คิดคดทรยศนะครับทั้งมหาวิทยาลัยรัฐและเอกชน รวมทั้งโรงเรียนด้วยนะครับ ถ้ามีเยาวชนที่มีนิสัยแบบน้องหยกน้องตะวันอย่างเงี้ย ไม่ต้องให้เรียนนะครับไม่ต้องให้เรียนถือว่าขาดคุณสมบัตินะครับบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ คุณสมบัติของพนักงานบริษัทที่สำคัญคือ ต้องมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็รักแผ่นดินไทย แล้วก็สำนึกบุญคุณบรรพบุรุษนะครับ เพื่อสร้างความปึกแผ่นให้กับประเทศไทยต่อจากนี้ไปนะครับประเทศไทยยาวนานมาถึงแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดปีมันจะอยู่เป็นพันปี สองพัน ปี สามพัน ปีมันต้องวางหลักให้ถึงที่สุดให้ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น พรรคการเมืองทุกพรรคนะครับถ้ามีสมาชิกพรรคไหนไม่จงรักภักดีไม่ต้องรับไว้นะครับ ถือว่าขาดคุณสมบัตินะครับ ขาดคุณสมบัติเพราะฉะนั้น เราไม่จำเป็นต้องประนีประนอมกับ บุคคลที่ทรยศชาติบ้านเมืองบุคคลที่จ้องทำลายความเป็นประเทศไทย บุคคลที่จ้องทำลายความเป็นสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ รากฐานของประเทศไทย มีมาอย่างยาวนานแปดร้อยกว่าปีนะครับ เราจะมาถูกทำลายด้วยบุคคลเหล่านี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ สถาบันการศึกษา สถานที่ราชการสถานที่เอกชนตอนนี้ตื่นกันหมดแล้วนะครับเป็นยักษ์หลับกลายเป็นยักษ์ตื่นกันหมดแล้ว แล้วก็จะแสดงพลังนะฮะแสดงพลังไม่พอ ต้องบีบให้ทุกส่วนราชการผู้ที่มีหน้าที่ทำหน้าที่ ขจัด เหลือบไหล ของบ้านเมืองขจัด พวกที่เป็นภัยต่อบ้านเมืองให้สิ้นซาก ด้วยข้อกฎหมายที่มีอยู่นะครับอย่าหน่อมแนมนะครับอย่าหน่อมแนมนะครับเพราะถ้ารัฐบาลผบตรหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อมแนม ผมเชื่อว่า ไม่ช้าไม่นานประชาชน จะร่วมมือกับทหารจัดการด้วยวิถี ทาง ที่มันควรจะเป็นแล้วก็รวดเร็วว่องไวแล้วก็ปลอดภัยต่อ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนในอนาคตเพื่อความเป็นปึกแผ่น ของปวงปวงชนชาวไทยแผ่นดินไทยนะครับนี่คือสิ่งที่ จะบอกกล่าวให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ เพราะว่าแผ่นดินนี้กว่าพระเจ้าตาก จะเอาคืนมาได้จากพม่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับกว่าพระเจ้าตาก จะขยายดินแดนไปยังจังหวัดต่างๆนะครับ เหนือใต้ออกตก กว่าสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกในหลวงรัชกาลที่หนึ่ง จะขยายอาณาเขตได้ต้องเสียเลือดเสียเนื้อเสียชีวิตเอาความสุขส่วนตัวเข้าแลกนะครับ กว่าที่สถาบันพระมหากษัตริย์จะหาเงินมาได้ตั้งแต่รสองถึงรห้าไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วเอาไปประเคนให้ฝรั่งเศส เพื่อแลกดินแดนกลับคืนมา ห้าแสน กว่าตารางกิโลเมตร เพราะฉะนั้น ไออีคนใดที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการไถ่ถอนประเทศ ไม่ต้องพูดนะครับเพราะแผ่นดินแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินของราชวงศ์จักรี เป็นแผ่นดินที่ราชวงศ์จักรี หามาให้และให้คงถือไว้แล้วให้ประชาชนชาวไทยที่จงรักภักดีอยู่เท่านั้นนะครับพวกที่ไม่จงรักภักดีเนี่ยไม่ต้องอยู่นะฮะให้มันไปหา ออกเรือไปลาดตระเวนหาแผ่นดินของตัวเองอยู่นะครับ นู่นไปหาตามมหาสมุทรที่ไม่มีเจ้าของอ่ะ ไปหาอยู่นะครับ จะไปเป็นระบอบอะไรก็ได้นะฮะ ระบอบประธานาธิบดีนะสลับกันเป็นประธานาธิบดีก็ได้นะคุณพิธาอยากเป็นก็เป็นไปธนาธรอยากเป็นก็เป็นไปปิยบุตรอยากเป็นก็เป็นไปนะครับ ในพื้นที่แห่งนั้นไม่มีหนึ่งหนึ่งสองในพื้นที่แห่งนั้นไม่มีเกณฑ์ทหาร ในพื้นที่แห่งนั้นไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์คุณไปอยู่ได้เลยนะฮะ คุณไปอยู่ได้เลยนะฮะคุณไปขยายอาณาเขตของคุณเลยนะครับ คุณไปไปขยายอาณาเขตของคุณเลยไม่มีใครว่านะครับ คุณจะไม่ต้องไม่ต้องมานั่งจับใบใบใบเหลืองใบแดงใบดำนะครับเหมือนประเทศไทย ในเกาะแห่งนั้นเกาะสีส้มของคุณนะฮะคุณก็ไปทำอะไรของคุณก็ได้ตามใจชอบเลย จะไว้ผมสั้นผมยาวแต่งตัวไปเวทไม่มีเกณฑ์ทหารนะครับไม่มีสถาบัน ไม่มีทหารในประเทศนะครับ ไม่มีอะไรก็ได้นะครับมีไฮเปอร์ลูปนะครับไว้สำหรับคนสีส้มนะฮะพวกที่ไม่จงรักภักดีนะครับ ไปหาดินแดนของคุณอยู่นะไปบุกเบิกใหม่นะไม่มีใครเขาว่านะครับ แต่แผ่นดินนี้มีเจ้าของนะครับ แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินของราชวงศ์จักรีนะครับ ที่พระมหากษัตริย์และทหารหาญที่เสียเลือดเสียเนื้อเสียชีวิตเนี่ยเอาไว้ให้ลูกหลาน ที่รักแผ่นดินอยู่นะครับที่จงรักภักดีอยู่เท่านั้นนะครับ พวกที่มีจิตใจคิดคดทรยศ แล้วไปเข้าข้าง ต่างชาตินะครับมาสร้างความวุ่นวายในบ้านเมืองให้ชาติเราไม่มั่นคงแล้วพยายามจะเอาสินทรัพย์ในชาติทรัพยากรในชาติไปประเคนให้ต่างชาติเนี่ยอย่าเอาไว้นะครับฝากรัฐบาลเศรษฐากับผบตรด้วยแล้วกันนะครับจัดการให้หมดนะครับ พวกเว็บเมนพวกพรรคการเมืองล้มเจ้านะครับพวกแนวร่วมล้มเจ้านะครับ พวกเว็บไซต์พวกแนวร่วมพวกทุนสนับสนุนนะครับต้องจัดการให้เหี้ยนเตียนนะครับภายในสามสิบวัน ถ้าภายในสามสิบวัน ไม่ได้มรรคได้ผลนะครับ ผมเชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้อยู่ไม่ได้ จะมีคนมาทำแทนนะครับ จะมีคนมาทำแทนเพราะปล่อยไว้ไม่ได้นะฮะประนีประนอมไม่ได้ประนีประนอมไปเนี่ยบ้านเมืองวุ่นวายบ้านเมืองเสียหายนะครับเสียหายตอนนี้มันลามไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วนะครับ มันลามไปถึงสัญลักษณ์ของชาติแล้วนะครับถ้าปล่อยให้ลามไปถึงสัญลักษณ์ของชาติ ไปตามบีบแกไปตัดหน้ารถไปทำร้าย พระราชวงศ์นะครับไปทำร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ ถ้ารัฐบาลคุ้มครองไม่ได้ผมว่ารัฐบาลก็ไม่ควรอยู่แล้วนะครับ โดยปกติถ้าเป็นสมัยก่อนนะ ถ้ามีใครมารบกวนขบวนเสด็จเนี่ย คนที่จะโดนตัดหัวเป็นคนแรกคืออัครมหาเสนาบดี ก็คือนายเศรษฐาทวีสินเนี่ยจะต้องโดนตัดหัวเป็นคนแรกถ้าเป็นในสมัยก่อนรัชกาลที่เจ็ดนะ สมัยหลังรัชกาลที่ห้ามาเนี่ยถ้าทำแบบนี้ นะครับ คนที่โดนก่อนเนี่ยคืออัครมหาเสนาบดี ก็คือเศรษฐาทวีสินโดนตัดหัวก่อนนะครับ รองลงมาก็ผบตรโดนตัดหัวคนต่อมานะครับ ถ้าคุณไม่เข้มงวดไม่เข้มแข็งไม่ใช้กฎหมายอย่างถึงที่สุดแสดงว่าพวกคุณ สมรู้ร่วมคิดที่ต้องการเป็นบ่อนทำลายความเป็นชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ถ้าคุณหน่อมแนมอ่ะหน่อมแนมแปลว่าเป็นพวกเดียวกัน นะครับถ้าหน่อมแนมเป็นพวกเดียวกันทหารกับประชาชนมองแล้วรัฐบาลนี้ไม่น่าไว้วางใจ เราก็ต้องไม่ให้เวลาเขาทำงานละเราก็ต้องจัดการด้วยตัวของเราเองเพื่อความปลอดภัยของคนในชาติส่วนใหญ่ ถ้าขืนตะวันทำได้แบบนี้แฟรงค์ทำได้แบบนี้ คนของก้าวไกลทำได้แบบนี้ มันก็จะทำให้ประชาชน มีความกระด้างกระเดื่องมากขึ้นนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยความเป็นชาติไทยแตกเป็นเสี่ยงๆแน่นอนแล้วสุดท้ายมันจะต้องฆ่ากันสองฝ่ายเพราะฉะนั้นต้องตัดไฟเสียแต่ต้นลมต้องเด็ดขาดครับ ไม่งั้นชาติไทยล่มสลายแน่ต้องเด็ดขาดนะครับ วันนี้ก็ขอขอบขอบคุณพี่น้องประชาชนที่มาฟังกันด้วยความหวังดีเพราะผมเห็นว่ามันถึงเวลาแล้วที่ต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาดเพื่อความอยู่รอด ของความเป็นชาติไทย ที่สถาบันพระมหากษัตริย์ไทยทรงทำไว้กว่า แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ปีขอบคุณครับ